สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ อาร์ เอ็ม ซี Free Net Channel นะครับวันนี้อัปเดตการรีวิวในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโดยเฉพาะวันนี้ก็เป็นวันที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันก่อนอื่นนั้นนะครับเราก็เข้ามา ฟังสาระประโยชน์ในช่องของ อาร์ เอ็ม ซี Free Net Channel ก่อนหลายคนนั้นมีมือถือติดตัวนะครับแต่ไม่ทราบว่า เราจะชาร์จมือถืออย่างไรนะครับให้ แบตนั้นใช้ได้ทนนานและต้องนะครับไม่เกิดอันตรายนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับลิงก์ข่าวในส่วนของ ข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับ จุดคอมเมนต์ที่ใต้คลิปและใต้คลิปนี้นะครับ รวมความเชื่อผิดๆในการชาร์จมือถือที่หลายคน เผลอทำอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะลองมาดูข้อมูลข่าวสารตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อประโยชน์ สำหรับ จะทำให้ท่านใช้แบตได้ทนนานและถูกต้องนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าหากเป็นการใช้ แบตหรือว่าใช้งานในส่วนของแบตเตอรี่นะครับถ้าหากปล่อยให้แบตเตอรี่หมดแล้วชาร์จนะครับ ก็จะ ทำให้การใช้งานนั้น จะ เร็วลงหรือว่าเอาง่ายๆว่าแบตจะไม่ทนนะครับแบตจะเสียง่ายนะครับเพราะว่าการใช้งานของแบตเตอรี่แบบ ลิเธียมไอออนนะครับ จะไม่ชอบให้ไฟหมดแล้วชาร์จนะครับจะเสียง่ายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสุดท้ายแล้วความเชื่อตรงนี้นะครับ ควรจะปล่อยให้ ชาร์จแล้วหมด นั้นผิดนะครับต้องเหลือ แบตเตอรี่อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วชาร์จก็พอนะครับ ก็มาดูในส่วนของข้อมูลต่อไปว่า ถ้าหากบางคนชาร์จไฟแล้วเปิดมือถือ นะครับเห็นไหมฮะ ซึ่งถามว่าชาร์จไฟแล้วเปิดมือถือ ถ้าหาก จะส่งผลร้ายนะครับในเรื่อง เครื่องจะร้อน นะครับซึ่งอาจจะทำให้ เครื่องชาร์จนั้นระเบิดได้นะครับเพราะตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลสำคัญที่ อาร์ เอ็ม ซี นั้นนะครับต้องนำมาบอกให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆในส่วนของการชาร์จมือถือและก็เล่นมือถือไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าหากอุปกรณ์ชาร์จไฟนั้น ร้อนนะครับก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับในส่วนการชาร์จมือถือด้วยอุปกรณ์ที่จ่ายไฟแรงจะทำให้ชาร์จไฟเร็วนะครับ มีความถูกต้องส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าการชาร์จแบตเตอรี่ถ้าหากว่ายิ่งชาร์จเร็วกำลังเยอะก็ทำให้ อุปกรณ์มีการติดตั้งรองรับ เทคโนโลยีชาร์จไฟเร็วก็จะดีไม่น้อยเลยนะครับ ต้องมีอุปกรณ์รองรับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อาจจะต้องให้ match กันว่า มือถือกับเครื่อง หรือว่าแบตนั้นนะครับ มีกำลังไฟเท่าไหร่ต้องรองรับให้พอกันนะครับ แต่อุปกรณ์ชาร์จเร็วก็ต้องได้มาตรฐานด้วยนะครับ ถึงจะดีนะครับ ซื้อปลั๊กถูกๆก็ชาร์จไฟเร็วได้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องซื้ออุปกรณ์หรือว่า เครื่องชาร์จที่มีมาตรฐานนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น ในการชาร์จแบตเตอรี่ กับมือถือเราจะต้องชาร์จ ให้เต็มและให้เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้งานได้ดีที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับ อาร์ เอ็ม ซี Freenet Channel ก็คงจะเห็นความสำคัญสำหรับผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้งาน แบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือสมาร์ทโฟน หรือว่าจะเป็น แท็บเล็ต นะครับ ในอุปกรณ์การชาร์จไฟก็ให้ ดูกันแล้วกันว่าครับว่าถ้าหากเป็นแบตเตอรี่ชนิดไหนจะชาร์จอย่างไร อุปกรณ์มีมาตรฐานหรือไม่นะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้ชมนั่นเองนะครับ วันนี้ อาร์ เอ็ม ซี Freenet Channel ขอขอบคุณ ทุกคนอย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อาร์ เอ็ม ซี Freenet Channel ต่อไป อย่าลืมนะครับ ในใต้จุดคอมเมนต์ทุกคลิปก็จะมีไฟล์ ในส่วนของการเล่นเน็ต วี พี เอ็น นะครับ ทุกคลิปในจุดคอมเมนต์แรก วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ